ไป ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไป พูนนะ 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 พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม เอา พบกับลุงโชคพาลุย เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง อยู่ตามห้วยตามคลองคือเก่าแหละพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็มาใส่มอง เบ็ดเขาใส่พี่น้องเอ้ย จะเขาได้ลูกปลามาแต่ไส ยาวไปพู้น โอ้ย น้ำก็แห้งหลายพี่น้อง ไปช่วยงานเพิ่นอยู่ปะคำ บอกตั้งแต่คลิปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ไปช่วยงานเพิ่นตั้งแต่วันที่ 30 วันนี้ก็วันที่ 1 แล้วเนาะพี่น้อง เพิ่งจะกลับมา ใส่เบ็ดก็คงจะใส่ไม่ทันดอกพี่น้อง ก็เลยได้มองมาใส่ เอา ถ้าว่าจะเป็นเบ็ดก็คงจะเป็นพรุ่งนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้จะไปหาจับเขียดก่อน เอา ยังไงก็มาติดตาม มาลุ้นช่วยลุงโชคเนาะพี่น้อง น้ำแห้งหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย รอยคราบน้ำมัน ภายในคืนเดียว เพราะว่าประตูน้ำก็อยู่ตรงนี้เนาะพี่น้อง เขาเปิด คงจะเปิดกว้าง เปิดแรงเนาะ จะได้ลงไปดักมองแถวนี้ล่ะ ดักลัดๆ ไว้ ก็ตกเย็นมาก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องเนาะพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะทำอะไร เบ็ดบ่ได้ใส่ก็เอามองมาใส่คือเก่า แล้วก็ได้ลอบมาใส่ ลอบน้อยๆ สองสามหลังพี่น้อง แต่ว่าใส่ทั้งพู้นละ ไปใส่ไว้แล้วล่ะ ในป่าเรือนจำ แถวโคกมะตูมละพี่น้อง เอา ยังไงก็คอยไปดูไปลุ้นกันตอนเช้า แต่ตอนนี้ก็ดักมองก่อนพี่น้อง พี่น้องมองปะโอน เดี๋ยวมองมาสองหัวพี่น้องเลย มอง4 เซนครึ่ง เอาคลิปหลังค่อยดูคลิปใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง ขอเวลาไปหาเหยื่อเขียดก่อน ได้ลูกปลามาแต่สาย
ลูกปลาใช้รอบ
โอ้ ปลาขาวไปเดือดเท่านี่เตะ
ไปเดือด
คืออยู่แล้วค่อยว่าน้ำมันลงสิไหม
แต่ว่ามันได้ น้ำมันสิแห้งก้อนปลาบ่
<laughs>
น้ำสิแห้งก้อนปลาตายเบิดแล้วมั้ง
บ่ว่าแล้วแหงมันแหงเอาแหงเอาแม่ ใส่เบ็ดหลายหลังเตะ
เบ็ด 20 หลัง
โอ้ คือ เออ ไปใส่มองก่อน โอ้ มีแต่ปลาอีเดือดงามๆ เนาะ ปลาหอยลูกนี่ไหม หอยยังไม่ใหญ่แท้ หอยใหญ่จริงๆ โอ้ย น้ำตื้นแล้ว เออ อู้ ดักน้ำพอจะเพียงเอวพี่น้อง ดักพอแต่น้ำเพียงเอว เหลืออีกดังหนึ่ง ไปดักทางพุ้น หอย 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 มันยุ่งมันหนี มันยุ่งมันหนี ไป ไปต่อพี่น้องเลย ไปต่อ ไปต่อ โอ้ เขาหว่านแหถูกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวไปดักมองต่อ แวะไปเบิ่งเขาจักคราว ใส่นี่แล้ว มาดูเขาหว่านแหถูกบ่
ถูกบั้งเดียว
ถูกบั้งเดียว
บั้งเดียว คืออยู่
ไหน
ในถังเก็บเดียวอะ
โอ้ บั้งเดียว บั้งส่ำนี้เขาละแม่ ผิดจังไง เบ็ดถูกบ่เบ็ดเจ้า
ซาได้ สี่ห้าโต
อ้าวยังดีแล้ว โอ้น้ำแดงปะนี่เพิ่นหวานได้อยู่ติวะ
เนี่ยฝรั่งเนาะ
แหฝรั่ง
ฝรั่ง
กันติดไม้สิกล้าลงอยู่บ่
มันบ่ติดแบบเป็น
แม่นบ่
มันก็ติดแน่แหละ มันก็ติดเขาติดแน่
โอ้เพิ่นหวานน้ำ ไหลๆ เอาจวกเลยจวกเลย เหลืออีกด่างหนึ่งคือกันจะไปใส่ตรงมีคนใส่ไป เนี่ย เดี๋ยวจะไปใส่เหลือด่างเดียวนี่ เดี๋ยวไปใส่มองกัน เอามาดักหลังที่สองต่อพี่น้อง จะเข้าไปหาดักในป่าพุ่นละ เพราะว่าเมื่อวานก่อนนี่น้ำมันท่วมหมดพี่น้องเลย แต่ว่านี่มันก็ลดลงแล้วล่ะเดี๋ยวจะลองลงไปดู มันจะมีบ่อนใส่บ่ โอ้แห้งหลายแล้วน้ำพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมันจี ตอนเช้าดักจีบ่แห้งโคโลติ ไปวางนี่น้ำท่วมนี่ เรืออีโป่งก็ได้มาจอด ก็เดินนี่แหละพี่น้อง ยังเหลืออีกลำหนึ่ง เบ็ดหัวซัก เบ็ดใครมาหลงไว้คันหนึ่ง สงสัยใส่ตั้งแต่น้ำหลายๆพุ่นละวะ ใส่ตั้งน้ำหลายๆ โอ้สถานที่ดักมอง คือมารกแท้พี่น้อง โอ้เอาเรือนี่ละวะพายไปจักคราว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ย บ่มีบ่อนเบรกหรอกพี่น้องเอ้ย แหม หาใส่ตรงไหน ตรงไหนก็มีแต่น้ำท่วมหมดแล้ว ใส่บ่อนไหน ลุงโชคพายเรือดักมองบ่เป็นหรอกเด้พี่น้องเอ้ย พายมาซื่อๆ มาจอดแล้วก็ดักเอา เออ พุ้นน่ะ เบ็ด เบ็ดอิหยังนี่ เบ็ดเขาดักปลาขาว เออ ขวางไม้ ขวางไม้ก็มีอิหยังหนุนเรือ โอ้ย ตะวันก็จะค่ำแล้ว เอา ลงมาลึก ลึกเติบแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตัวมา ไอ้ตัวคลองที่มันเชื่อมมาจากมาดเนาะ ถ้าน้ำมาก็ ถ้าไม่มีเรือผมจะเอามองได้บ่พี่น้องเอ้ย พุ้น ลงมาไกลเติบแล้ว เอา ยังไงก็จะให้ดูส่ำนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะได้ลงดักมอง เพราะว่ามาคนเดียวบ่มีคนถือกล้อง เอา ยังไงก็ค่อยมาดูมาลุ้นช่วยลุงโชคตอนเช้าเนาะพี่น้อง เอา ดักมองก่อนครับผม เดี๋ยวจะค่ำแล้ว เสียงงูเหลือมรัดกบพี่น้องเอ้ย งูเหลือม งูเหลือม งูเหลือมพี่น้อง งูเหลือมรัดกบ โอ้ งูอย่างใหญ่เลยพี่น้อง งูรัดกบ เอ้ย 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 ช่วยมนุษย์ ช่วยสัตว์เพื่อนโลกด้วยกัน พี่น้องเอ้ย งูรัดมัน ร้องแอบแอบ เอ้ย โอ้ย น้ำมันท่วมเนาะพี่น้อง น้ำมันท่วมป่าหมด กบมันไม่มีบ่อนจะอยู่ งูก็เลยรัด เอา ช่วยแล้ว เหวี่ยงออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ยังไงก็ค่อยมาลุ้นมองตอนเช้าครับผม ว่ามันจะเป็นจั่งใด ถ้ามันคือมื้อหน้ามื้อหลังจะปูน ไปดักในป่าพู้น เอา ให้มันคือก่อน ค่อยว่ากันใหม่ เนี่ย น้ำมันมาจากพู้น ตาน้ำพุ้นเนาะพี่น้อง แห้งโคโปล แห้งโคโล ได้บ่ ได้บ่ โอ้ น้ำแห้งลงไป อยู่ตั้งแต่นี่ พู้น เบ็ดเพิ่นถูกบ่นี่ กู้เบ็ดแล้ว แจ้งจางปาง แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวไปกู้ก่อน โคโล โอ้ย หอยโข่ง หอยโข่ง โอ้ พู้นน่ะ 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 พูนนะ พูนนะ พี่น้องเอ้ย ถูกอยู่ แต่ปลาขาวงามๆ แต่ปลาขาว เอา น้ำมันแห้งพี่น้องเอ้ย ถูกอยู่ยุ้มหนึ่ง เดี๋ยวไปดูหลังสองต่อ หลังสองแล้วก็ค่อยจะไปเบิ่งรอบเนาะพี่น้อง เอา เก็บก่อน เก็บก่อน ลอบน้อยก็ได้กบตัวหนึ่ง เก่งแยงเก่งแยงอยู่นี่ กบตัวหนึ่งกับปูตัวหนึ่ง เอา เดี๋ยวไปดู โอ้ เขาหว่านแหก็ถูกอยู่พี่น้อง แห้งคอรอเลย เป็นจังไดบาดที่นี่ เออ แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ กระรอกกระแตมีเรี่ยวมีแรงอะพี่น้อง นั่น นั่น น้ำท่วมก็หากินบ่ได้ เพราะน้ำแห้งแล้วหากินได้ อีโป๋งจอดไว้นี่เข้าไปแล้ว เอา ที่ได้ลงไปกู้แล้วพี่น้องเอ้ย ทั้ง เอา ยังไงก็ ลงไปก็ไม่มีบ่อนตั้งกล้องเนาะพี่น้อง เอา ยังไงก็คอยสรุปกันครับผม อายะ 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 ศีล อู้ โอ้ อายะ ศีลเลยพี่น้อง โอ้ย ถูกตั้งแต่ตีนมอง โอ้ ปลาขาวไม่แต่งงามพี่น้องเลย มีแต่ปลาขาวงามๆ ปลาสดๆ โอ้ เอา สดจากป่าพี่น้อง อู้ ลงไปกู้ทั้งอู้นแม่วานก็เอาเรืออีโป๋งลงไปเนาะ แต่ตอนนี้ก็เจ้าของเพิ่นก็มาแล้วก็ได้ลงไปกู้เองพี่น้องเอ้ย เอา ยังเหลืออีกหนึ่งรายการพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจิไปเอาลอบเอาไซ พุ้นละทั้งไอ้ป่าโคกมะตูมเนาะ เอา เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันครับผม มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปยกลอบกัน อู้ ท่งกว้างเละๆ เลยพี่น้อง ข้าวกำลังท้องกำลังมาน น้ำมันออกจากป่าโคกมะตูมเนาะพี่น้อง มาดักลัดทิ้งไว้ เผื่อมันได้กิน เอ๊ะ ฮึบ อ้าว ดักในพุ่มอยู่แล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ คือเต้น โอ้ย โอ้ย เอา เทก่อนพี่น้อง ว่าเห็นปลาขาวหลายๆ มันไปใสหมด เอา เดี๋ยวเทก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับผม ชึบ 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 ได้หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้หน่อยหนึ่ง หลายเติบ โอ้ ทั้งปลาช่อน ทั้งปลาซิว ทั้งกุ้ง ทั้งหอย ทั้งปู เอา ได้ทุกอย่างพี่น้อง เอา มาสรุปพี่น้องเอ้ย
ประโยชน์ของตนเองคืออะไร
ถูกหลายตัวอยู่
มันตอบว่าไงครูว่าเอาอาหารไปให้ครูเหรอน่ะ มันก็ครูใส่มันน่ะ เออ มันน่ะ
หลายตัว หลายตัว กบก็ได้พี่น้อง
เอามันใส่นั่นแหละ
ลักลอบแต่กบ นี่ก็จะเป็นปลาซิว ปลาซิว ปลาช่อน นะ ผลงานเช้านี่พี่น้อง น้ำก็แห้งเอา แห้งเอา แห้งไวไว เขาเปิดไอ้ประตูน้ำคักโพด